สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับช่อง GN Nunner นะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับการเข้าค่ายลูกเสือวันที่2นะครับซึ่งก็จะมุ่งเน้นไปที่ กิจกรรมรอบกองไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า รอบกองไฟของแต่ละฐานจะเป็นยังไงนะครับนี่เขาอยู่ข้างหลังกันนะครับ ตอนนี้กำลังนัดหมายซ้อมกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคไปกันเลย
ขา แมงมีกี่ขา หกขาแมงนะ ขาซ้ายและขวา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใครไม่รู้
อันนี้หัวไล่หรือเปล่า
โอ้โหมัน3 4ยังยิงได้ตัวเดียว ใครแพ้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  จริงจริงจบจริงจริงจบ จริงจริงจบจริงจริงจบ จริงจริงจบจริงจริงจบปรบมือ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 ซุกเก่ง ซุกเก่งจะซุกเก่ง ใช่ออสไหม โอ้ยเราเสียไฟกู โอ้ยหาตัวไม่เอาเลยเผื่อไฟกู ขอเสียงกรี๊ดให้กับเสือไฟหน่อย 1,500เดี๋ยวจะมาเหลือตัวแล้ว1,500ขอเสียงกรี๊ดหน่อย เดี๋ยวหลังจุดไฟเสร็จไปโรงพยาบาลต่อนะครับ โอเค เอาเจ้าเสือไฟลงแล้วหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย ให้คนหล่อให้คนหล่อลงแล้วกันให้คนหล่อลงแล้วกันดับแล้วกันดับแล้วกันดับแล้วกัน จุดไฟจุดไฟ ขอเพลงโจ้โจ้หน่อยผมขอเพลงโจ้หน่อยครับ เนี่ยต้องเพลงโจ้เลย
ไม่ใช่เลยลายแต่เป็นลูกน้องของสักลาย น้ำไม่อาบน้ำไม่อาบวันนี้ 1,500 1,500 1,500 1,500 1,500คนรอคนรอ
ทุกบริการ
1,500ชั่วคราวกันได้เจ้า
ช่วงนี้เอาใจวัยรุ่นชายไม่กลัวเมียหน่อยแล้วกันว่า
อันนั้นของอะไร เอ้า เออเนาะ
ขอเสียงปรบมือหน่อย
ไม่เจอกันดี
ขอเสียงปรบมือ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นกันจ้า สุขราเมื่อเรามา
จดที่ตะวันตก ด้วยอำนาจพระบารมีของ สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ การชุมนุมรอบกองไฟของกองลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนอบจบ้านจองคำจงประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง ประดุจดั่งเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงอยู่ในขณะนี้ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการดำเนินกิจการ ขอให้มอดไหม้ไปกับกองไฟในขณะนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้
ให้เราก้าวเท้าซ้ายออกมาครับ ท่าย่อลงครับฟูพร้อมกัน3 ครั้ง1 2 3
บารมีโปรดจงให้คุ้มชีวีให้ลูกเสือทุกท่าน ร่วมรัก สมัครสมาน เกษมสำราญไปทั่วธานี
สถิตสถานพระวิญญาณระหกของไทย นำกิจการยืนนานสุขสันต์
เคียงคู่สวัสดิ์
กองยาวร้องหาไทยพวกไทยสุขสำรา กองยาวร้องหาไทยแห่พวงมาลัยให้สุขสำราญพวกเราผู้บริการสนุกสนานหนักหนามาเถิดพี่น้องมาร่วม
แห่รอบกองไฟสามรอบพอดีแห่เอ้ยแห่มาแห่รอบกองไฟสามรอบพอดีคนไหนที่มีพวงมาลัยให้มา อีกพวงดอกไม้ที่ใช้บรรยาย
ความสวยเป็นเสน่ห์ติดตัว มีผู้ชายรุมล้อม รวมทั้งสันทหารเรือที่มีจิตใจดี เมื่อทั้งคู่แต่งงานกัน ลำยองชอบขโมยของในร้านของ
คนไหนลำยองเนี่ย
สามี
คนไหนลำยอง อ๋อยังไม่ออกมา
ไปให้ที่บ้านกินเหล้าขี้เกียจ เมื่อมีลูกชายวันเฉลิมออกมา ลำยองก็ไม่ยอมเลี้ยงหอบกลับไปให้พ่อแม่ของตัวเองเลี้ยงจนสุดท้ายสันทนไม่ไหวจึงขอเลิก หลังจากเลิกกับสามี ลำยองใช้ชีวิตแบบไร้สำนึกแต่งงานใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า ในสายตาทุกคนลำยองเป็นผู้หญิงที่เหลวแหลก ยกเว้นวันเฉลิมลูกชายยอดกตัญญูเขาทำทุกอย่างเพื่อทดแทนคุณแม่ แต่สุดท้ายลำยองก็หมดโอกาสที่จะได้อยู่เป็นแม่ที่ดีของลูก เพราะจบชีวิตด้วยโรคร้าย
พี่สัน พี่ไปไหนมา ทำไมกลับบ้านดึกขนาดนี้
พี่กว่าเหตุการณ์มาน้องลำยอง
ไม่ใช่ว่าไปหาผู้หญิงคนอื่นใช่ไหม
อย่าไปหาเรื่องเปียพี่เหตุการณ์มาเฮ้อนาย
อย่าให้รู้นะว่าพี่นอกใจฉันอะ
วันต่อไป
ปวดท้อง ปวดท้อง
พี่สันตกใจรีบอุ้มลำยองไปโรงพยาบาล
วันต่อไปลำยองได้เห็นหน้าลูกเลยตั้งชื่อว่าวันเฉลิม
นี่ลำยองเหรอนี่นึกว่าคนขายขางปอง
หลังจากลำยองออกจากโรงพยาบาลลำยองกินยาดองและติดหนักกว่าเดิม จนสันทนไม่ไหว
ปล่อยมันเลยไม่ต้องไปจับมัน
ป้านน้องยังเป็นที่ไหนพี่ยืดมาไหวอะก้อย
ทำไม
แต่นี่มึงมีเมียอย่างงี้เนี่ย มึงไปขายปลาท่องโก๋ไป
ทำไม พี่จะทำไมกับฉัน
ติงเกลเป็นเจ้าหญิงที่อยากมีลูกมาก หันมาทางนี้สิ ทางนี้
ปิงเกล ลูกโจอี้ครับ
โอ้มีอะไรกันเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ปิงเกลกับใครนะ
ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ จบแล้วค่ะ
จบแล้ว โอเค
ก้าวเท้าซ้าย และกล่าวคำว่า ของแท้ว่า ของแท้ว่า ของแท้ว่า
ของแท้หรือเปล่า หมู่ที่แสดง ฮะ ชื่ออะไรนะ
จากไป มาอีกวัน เขาได้ตัดสินใจไปซื้อส้มตำและไก่ย่าง แม่ค้าก็เลยถามว่า
บ่ได้ไปซื้อหื้อใผ กิ๋นคนเดียวเนี่ยครับ
แต๊กะ ตั๋วจะไปใจ๋ดีมากเน่อ เดี๋ยวจะบ่ดี
ครับ
เคน ภาคภูมิเป็นอะไรนะ
หมาครับ
ทันใดนั้นเอง ไก่ทองก็มาถึง ไก่ทอง ไก่ทอง เฮ้ย ขึ้นรถ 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 ไป ไป ทันใดนั้นเอง ไก่ทองก็กระโดดออกมา เฮ้ย เจ้าหมาป่า ข้าเจอเจ้าแล้ว เจ้ามาเป็นรองเท้าให้ข้าซะดีๆ หมาป่าได้ตอบไปว่า ไม่เว้ย ทันใดนั้นเอง หมาป่ากระโจนเข้าหาไก่ทอง ไก่ทองล้มลง มันดีใจมาก กอดกัน เย้
ขอให้ทุกคนที่ยืนขึ้นเอามือขวากำหน้าอกซ้าย ก้าวเท้าซ้าย แล้วกล่าวคำว่า เจ๋งแจ๋ว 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 เจ๋งแจ๋ว
ต้องมองใจหาแต่เมื่อวันทำมันมา เลือก็สมาแล้วไปว่าน้องเบอร์ แล้วลงเบอร์เสือเอาไปออกเมืองเบอร์ สองก็เอาไปทำ
แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมา คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เรไรร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เคยครวญหา ให้ลมช่วยพากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นาย มีเลือนห่างเลือนเลือนย้าย คิดถึงไม่วายเมื่อเราจากกัน ต่างภูมิใจรัก
สมัครสมาน
รวมมิตร
จิตชื่นบาน
สราญเริงอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ใจประสงค์ดี รวมใจภักดี แบบเราต้องพยายาม พร้อมเพรียงเดียวยาม ความคิดคิดง่ายบ่นายบ่วาง
เดี๋ยวไปกัน
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี
เขาก็ว่างั้นแหละ
ทุกสิ่ง
ชัดกว่าไอโฟนอีกอะ
ประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ซัมซุง A53 5G
ก็ปัดเบาคลายที่อันตรายขจัดขัดขวาง จางกตเวทีคุณพระกรุณา อันความ
กลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียว
ประเสริฐศรี
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จักเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศ จากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐ
อันนี้
จะพัฒนาปรากฏเกียรติคุณ
ใช่แล้ว
เรื่องแผ่นดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว
กับไข่เจียว
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ
จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
โอเคครับ เสร็จพิธีการ ขอเสียงปรบมือค่ำคืนนี้ด้วย
Sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
กราบ สวัส
ขนมเมฆ ขนมเมฆ
พอแล้วค่ะ
ถามครูว่าอร่อยไหม ครับถามครูคนไหน พี่สมชายอยากรู้ว่าอร่อยไหมครับข้าวต้มเนี่ย
อร่อยมากค่ะ
ครูคนนี้เนี่ยอร่อยไหมครับ
อร่อยอย่าบอกใครค่ะ
อร่อยอยู่
เป็นคนกินแซ่บค่ะ กินแซ่บไม่ไหนเอาจริงนะคนกินแซ่บอ่ะ
ตอนนี้เด็กๆก็เข้านอนแล้วนะครับ แล้วก็แบ่งเวรยามกันอยู่นะครับ เพื่อเฝ้าคอยระวังเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ โดยไม่คาดคิดนะครับ ก็ล่ำลาคลิปนี้กันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ไปนอนแล้วครับ บ๊ายบาย ครับ ครับ ครับ
โดนัท